มีข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับการช่วยเหลือคนไทย เก้า คนที่กลับมาในประเทศไทยได้วันนี้ ซึ่งเดินทางมาจากปอยเปตกัมพูชาครับ โดยในจำนวนนี้มีหนึ่งคนคุณผู้ชมให้ข้อมูลกับผมนะครับ บอกว่าเขาเนี่ยได้ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้บัญชี True Money โอนเงินกว่า สามร้อย ล้านบาทครับ คนไทยจำนวน เก้า คนได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนหรือ ไอ เอ็ม เอฟ พร้อมกับกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์สอง กองกำลังบูรพาครับ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยอ้างนะครับว่าถูกหลอกข้ามแดนไปสแกนหน้าเป็นบัญชีม้าในปอยเปตกัมพูชาครับ โดยทั้งหมดนะครับได้เดินเท้าผ่านช่องทางธรรมชาติ กลับมาที่ประเทศไทยวันนี้ครับ จากการคัดกรองเบื้องต้นคุณผู้ชมมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็คือใน เก้า คนที่กลับมาแบ่งเป็นถูกหลอกไปสแกนหน้า ห้า คนที่อ้างว่าถูกหลอกนะครับ ส่วนอีก สี่ คนยอมรับเลยครับว่าเต็มใจไปทำงาน feel แฟนเพื่อหลอกเหยื่อในปอยเปตครับ โดยหนึ่งในคนไทยที่ไปสแกนหน้าอ้างนะครับว่าบัญชีของเขาถูกใช้ในการโอนเงินครับ ซึ่งเป็นบัญชี True Money มีเงินเข้าออกบัญชีของเขาเนี่ย สามร้อย ล้านบาทครับ
เขากดให้ยืนดูเขากดผมผมก็นับเขากดช้าๆแต่จำนวนเงินกดตืดตืดตืดผมก็นับ สิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านสิบห้าล้านนี่ ผมก็นับถูกจริงๆครับรอบแรกสิบห้าล้านครับ
รอบแรกเท่าไหร่
รอบแรกสิบห้าล้านครับ
รอบแรกสิบห้าล้าน
ครับ
อ่ะแล้ว
รอบที่สองตอนเย็นก็ มาอีก ร้อย แปดสิบห้าล้าน
ร้อยแปดสิบห้าล้านเลย
ครับ แล้วก็รอบแล้วครับแล้วก็วันวันสุดท้ายก็อีกหนึ่งร้อยล้าน ก็คือเขาก็ไม่เรียกผมไปอีกเลยหลังจากวันนั้นเสร็จแล้ว ก็คือผมไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ส่วนหญิงไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เธอบอกว่าเต็มใจไปทำงาน feel แฟนในปอยเปตครับ เนื่องจากได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่ที่รู้จักกันระหว่างที่ทำงานเป็นแอดมินเว็บพนัน โดยได้รับค่าตอบแทนเดือนละ สองหมื่นสองพัน บาทครับ เธอเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สามารถที่จะหลอกเหยื่อคนไทยได้หนึ่งคนครับโดยหลอกให้โอนเงินมาลงทุนหลังจากที่เธอเนี่ยหลอกให้รักนะครับ เงินที่โอนมาเนี่ยประมาณหลักหมื่นบาทคุณผู้ชมครับ แต่ว่าแม้ว่าจะหลอกได้หนึ่งคนแล้ว เธอบอกว่ายังไม่เป็นไปตามเป้าที่แอดมิน feel แฟนกำหนดไว้ เธอจึงโดนทำโทษครับให้ลุกนั่งวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ครั้ง และในแต่ละวันนะครับ เธอบอกว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนไทยด้วยกัน ทยอยหายไปวันละคนสองคน จึงเกรงว่าตัวเองจะถูกขายต่อ เลยตัดสินใจหลบหนีกลับมาประเทศไทย ด้วยการขอความช่วยเหลือจากศูนย์ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ
โหดครับก็ที่หนีออกมานี่คือกลัวโดนตีครับ
เขาตีคนอื่นเหรอ
ไม่ได้ตีครับแต่ว่ามีบางคนที่มันหายไปหลายคนผมคิดว่าน่าจะโดนขาย
หายคือหมายถึงว่าจู่ๆเขาหายไปเลย
ใช่ครับเหมือนทำงานให้เขาไม่ได้ประมาณครับ
แล้วเราก็กลัวจะขายต่อ
ใช่ผม
ขายต่อ
ผมกลัวโดนตีเพราะว่าเริ่มหลังๆเริ่มมาเนี่ยเขาจะให้ลุกลุกนั่งแล้วครับ
เดินโดนทำโทษแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ลุกนั่งกี่ที
สองสามร้อยประมาณนี้ครับ
ต่อครั้งเหรอ
ใช่ครับ สองสามร้อยทีเลย
ถ้าทำยอดไม่ได้เหรอ
ใช่ครับ
ในแต่ละวันหรือว่ายังไง
เหมือนหาลูกค้ามาสมัครไม่ได้หาลูกค้าเข้าไลน์ไม่ได้อย่างนี้ก็จะโดนครับ
ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนบอกว่าส่วนใหญ่คนไทยที่ข้ามแดนไปสแกนหน้าเป็นบัญชีม้าจะถูกหลอกจากการหางานในกลุ่มผ่าน เฟซบุ๊ก คุณผู้ชมครับแต่เมื่อข้ามไปทำงานจริงๆแล้วจะถูกบังคับให้สแกนหน้าเปิดบัญชีม้าเป็นคอลเซ็นเตอร์แล้วก็กลับมาหลอกลวงคนไทยซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เมื่อข้ามไปแล้วนะครับหากไม่ทำก็จะถูกทำร้ายร่างกายและคนไทยส่วนหนึ่งนะครับที่ถูกหลอกไปก็จะถูกชักชวนให้ทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์หรือบางส่วนอาจจะถูกข่มขู่บังคับให้เป็นคอลเซ็นเตอร์ครับ คุณผู้ชมครับอีกประเด็นที่ต้องจับตานะครับนั่นก็คือเรื่องของการปักหมุดชั่วคราวที่มีการประชุม ในกรอบของ เจ บี ซี แล้วก็กำหนดให้ไทยกับกัมพูชาต้องมีการดำเนินการนะครับล่าสุดฝ่ายความมั่นคงบอกว่าแผนการปักหมุดชั่วคราวหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด บ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ทางการกัมพูชาได้แจ้งขอเลื่อนนะครับที่จะมีการประชุมจากวันนี้เนี่ยไปเป็นวันพรุ่งนี้แทนซึ่งเหตุผลในการเลื่อนนะครับเขาบอกว่าเตรียมเอกสารไม่ทันกรอบเดิมที่กำหนดไว้โดยเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารสำคัญนะครับที่จะมีการนำมาหารือกับประเทศไทยโดยจะมีการนำมาเปรียบเทียบเรื่องของหมุดชั่วคราวที่มีการอ้างสิทธิ์ของทั้งไทยและกัมพูชาก่อนที่จะมีการลงพื้นที่จริงครับ คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ต้องรอติดตามนะครับว่าทางการกัมพูชาจะมีการเดินทางมาหารือเรื่องของการปักหมุดชั่วคราวหรือไม่เพราะว่ามีการเลื่อนวันนี้นะครับแต่ปกติเนี่ยทางฝ่ายความมั่นคงบอกว่าเข้าใจเหตุผลการเลื่อนได้นะครับว่าเอกสารยังไม่แล้วเสร็จแต่ต้องจับตาดูในวันพรุ่งนี้ว่าจะมีการเลื่อนอีกหรือไม่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีการเลื่อนอีกนั่นหมายความว่าทางการกัมพูชาไม่จริงใจในการที่จะลงพื้นที่ปักหมุดปักปันเขตแดนร่วมกันนะครับในพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานครับ